สวัสดีครับ สกายเทคชอป Presentation นะครับวันนี้เราขอนำเสนอในเรื่องของเครื่องวิเคราะห์รถยนต์นะครับ เครื่องสแกน โอ บี ดี ทู นะครับ ในรุ่นของ VC สิบ นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ลองดูจากที่ในเว็บนะครับ นะครับ อยู่ในเครื่องสแกนกลุ่มที่หนึ่งนะครับ VC สิบ นะครับ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะมีชุดตัว interface ขออภัยครับ ตัวนี้เป็นชุด interface นะครับ โอ บี ดี ทู นะครับ เสียบตรงนี้เสียบเข้ากับรถยนต์นะครับ แล้วก็โมดูลก็จะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi นะครับ จากตัวนี้ส่งไปถึงตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้พื้นฐานใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทั่วไป นะครับ ล่าสุดเท่าที่ทดสอบเราทดสอบกับ Windows เจ็ด ได้นะครับ Windows เจ็ด นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ การติดตั้งโปรแกรมนะครับ นะเราจะไล่ไปตั้งแต่การติดตั้งโปรแกรมการ ใช้งานนะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับ การทำฟังก์ชันพิเศษนะครับ แล้วก็จะบรรยายในเรื่องของ เอ่อในส่วนของค่าที่อ่านมาได้นะครับ นะครับ เราดูเป็นตอนๆไปนะครับ ทีนี้เริ่มต้นนะครับ เราเริ่มต้นจากการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับตัวนี้นะครับ นะซึ่งอาจจะเป็นปัญหาสำหรับบางท่านนะครับที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ลองดูนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ เริ่มต้นการติดตั้งนะครับ เป็นแผ่น ซี ดี มาให้เรานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ คลิก next ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ โปรแกรมก็จะชื่อว่า You Can Dash นะครับนะครับ แล้วก็คลิก Setup ไปนะครับนะครับ โอเคนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยเร็วมากนะครับ ตรงนี้เขาดึง driver จากตัวแผ่นลงไปที่คอมพิวเตอร์แล้วนะครับนะครับ นะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ในคอมพิวเตอร์เราจะมีตัว driver เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ โอเคนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องเสียบใช้งานครั้งแรกเพื่อ ดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์นะครับ จากตัว interface เมื่อกี้ที่เราเห็นในเว็บไซต์นะครับ ตัวสี ดำๆแดงๆตัวนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นวิดีโอ เอ่อขออภัยครับจะเป็นการเสียบใช้งานนะครับครั้งแรก นะครับ นะเราจะทำการ ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับเริ่มต้นมาปั๊บเราเสียบแล้วเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ นะฮะเสียบเสียบ ยู เอส บี เข้าไปนะครับเขาจะเชื่อม นะฮะเริ่มแรกนะฮะเราต้องเอาตัว สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดเว็บให้ดูนะครับจะได้รู้รายละเอียดนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะมี สาย ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับเชื่อมต่อจากจุดตรงนี้นะครับนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับเพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยรู้จักตัวนี้ทีนี้เราเสียบไปปุ๊บเนี่ย บังเอิญว่ามันยังไม่รู้จักกันนะครับมันจะขึ้นเครื่องหมายอย่างนี้ครับขึ้นเครื่องหมายอย่างนี้ก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ พยายามต่อไปนะครับ นะเราดูว่ามันผิดพลาดยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยครับเขาบอกว่ามันกำลังติดตั้งไอ้ตัว driver อยู่เลยนะครับเราเสียบมันเร็วเกินไปนะครับมันก็ไม่รู้จักสักทีนะครับ นะครับ ตอนนี้ลองไล่ดูโอเคทุกอย่างสมบูรณ์นะครับเมนูขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาบรรยายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเรากดตรงนี้ตรงเมนูตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยนะครับคือการอัปเดต นะครับก็คือเสียบครั้งแรกเราก็ต้องกดเมนูตรงนี้เนี่ยนะครับ เพื่อ ให้เฟิร์มแวร์ที่อยู่ในตัว interface นะครับตัว VC สิบ เนี่ย ทำการโหลดดาวน์โหลด เฟิร์มแวร์จากตัวมันเนี่ยครับลงคอมพิวเตอร์เรานะครับตัวนี้เขาบอก Welcome บอกว่าไอตัวแอปพลิเคชันเนี่ยกับ แอปพลิเคชันของไอตัว VC สิบ เนี่ยครับรู้จักกับคอมพิวเตอร์แล้วนะ วี ซี ไอ Connect เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ พอ Connect นะครับ ปรากฏว่ายัง fail อยู่ยังใช้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองออกไปก่อนออกจากโปรแกรมไปก่อนนะครับ แล้วก็ run ขึ้นมาใหม่นะครับลองดูใหม่นะครับ นะครับคลิกตรงนี้ไปนะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองปิดไปใหม่นะครับ อาจจะเป็นอยู่อย่างนี้ครับหลายครั้งนิดนึง นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เฟิร์มแวร์เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตลงคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ไม่รู้จักนะครับ คลิกโอเคไปนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ มันยังไม่รู้จักตัว เอ่อ วี ซี ไอ นะครับ เอาใหม่นะครับ ออกไปนะครับ แล้วก็นะครับ ออกจากโปรแกรมตัวนั้นไปนะครับ แล้วก็ exit เลยครับ ออกเลยนะครับ ปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็รันขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ทีนี้ลองดูนะครับ ตัวนี้กดเข้าไปนะครับ ก็กดโอเคนะครับ ทีนี้ไม่ขึ้นฟ้องอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ จะใช้งานได้นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะรันไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบอกว่าสมบูรณ์นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ทำงานเกี่ยวกับไอ้ตัวซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ คือเราได้ทำการอัปเดตไปบางตัวแล้วนะครับนะครับ มันก็เลยขึ้นตรงนี้ให้เราดูว่ามันอัปเดตไปแล้วตรงนี้ครับ อัปเดตเต็ดคืออัปเดตไปแล้ว แล้วเขาบอกว่าตัวพวกนี้ต้องการที่อัปเดตนะ need อัปเดตนะครับ ต้องการอัปเดต ทีนี้เราจะอัปเดตแล้วก็ กด ไปนะครับ เลือกติ๊กเลือกไปแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ซอฟต์แวร์เขาก็จะดาวน์โหลดออกมานะครับ ลองดูก็ได้นะครับ นะฮะลองนะฮะ ทีนี้เลือกไปหลายตัวนิดนึงมันจะช้า นะครับ จริงๆนะครับ แนะนำให้เลือกไม่เกินห้าตัวนะครับ นะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดออกมานะครับ จะทำให้การดาวน์โหลดเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ได้ง่ายกว่าการที่เลือกทั้งหมดนะครับ ถ้าเลือก all นี่ไม่ได้นะครับ มันดาวน์โหลดมาทั้งหมดเนี่ยช้ามากนะครับ คลิกตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ ดูเหมือนจะดาวน์โหลดแต่ไม่ใช่นะครับ ต้องคลิกคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิก ดาวน์โหลดเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ คลิกตรงนี้ไปแล้วนะครับ มันก็จะวิ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกอันนะครับ ถึงจะสมบูรณ์ ทีนี้เรา เลื่อนให้มันเร็วไปนิดนึงนะครับ จะได้เร็วขึ้น นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ บอกว่ากำลังดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็บอกว่าอัปเดตไปแล้วนะครับ อัปเดต successful นะครับ อัปเดตสำเร็จนะครับ พอเรามาเปิดอีกครั้งมันจะขึ้นคำว่า updated คืออัปเดตไปแล้วนะครับ นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เลือกซอฟต์แวร์ที่เราต้องการไปเรื่อยๆนะครับ นะครับมันเราก็จะได้ซอฟต์แวร์ พอเราคลิกไอตัวรูปรถยนต์เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นซอฟต์แวร์ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ในรถของอเมริการถเอเชียรถยุโรปหรือ โอ บี ดี ทู นี่ตรงนี้ใช้สำหรับรถทั่วๆไปรถรถทุกยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าจะเจาะลึกมันก็ต้องเจาะเข้าไปตามโซนของรถ รถอเมริกานะครับ รถเอเชีย หรือว่ารถในโซนยุโรปนะครับ ก็เจาะเข้าไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเมนูตรงนี้ในรายละเอียดกันอีกทีนะครับ ตรงนี้ที่ให้ดูก็คือตรงนี้นะครับ รูปเกียร์ก็คือการ setting นะครับก็ไป setting ระบบต่างๆนะครับ System Information ตรงนี้เขาไม่โชว์นะครับ System Setting เนี่ยเป็นเซตภาษานะครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ ภาษานะครับ มีรองรับภาษาต่างๆ ภาษาไทยก็มีนะครับ แต่ว่าได้แค่ภาษานะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์รถยนต์เนี่ยก็ไม่มีภาษาไทย เพราะฉะนั้นคลิกเป็นเนี่ย คลิกภาษาไทยมันก็ขึ้นภาษาไทย แต่ว่าพอคลิกเข้าไปในรูปรถยนต์เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นซอฟต์แวร์ให้เรา เท่ากับว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ภาษาไทยนะครับโอเค เราออกจากโปรแกรมไปก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งาน โดยละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับนะครับ เราจะออกจากโปรแกรมก็ออกจากตรงนี้นะครับ เมนูคนถือกระเป๋าออกเนี่ยนะครับ เมนูเอ่อโปรแกรมนี้ก็จะปิดลงไปนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการติดตั้งแล้วก็การเสียบใช้งานครั้งแรกตลอดจนการอัปเดตนะครับ ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ